ตลอดระยะเวลาที่ทาง Audi ประเทศไทยได้เข้ามาทำตลาดนะครับเขาก็ได้เปิดตัวรถมากมายหลายรุ่นนะครับและในครั้งนี้ครับทาง Audi ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว The All New Audi A3 Sportback 35 TFSI S Line เป็นครั้งแรกนะครับมาพร้อมกับรูปร่างหน้าตาที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย และก็เปลี่ยนแปลงทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในนะครับและในวันนี้ครับเดี๋ยว Autospinn จะพาทุกท่านมารับชม The All New Audi A3 Sportback 35 TFSI S Line กันครับ ภายนอกนะครับมาพร้อมกับดีไซน์โฉบเฉี่ยวล้ำสมัยนะครับด้านหน้าเนี่ยดูแล้วมีเอกลักษณ์มากๆนะครับด้วยโลโก้สี่ห่วงไขว้กันนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ Audi นั่นเองครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นกระจังขนาดใหญ่นะครับเป็นลายรังผึ้งบริเวณขอบกระจังเนี่ยก็จะเป็นสีเงินโครเมียมแบบนี้ครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหราเพิ่มยิ่งขึ้นด้วยนะครับไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ Full LED ครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็ตัวโคมที่อยู่ด้านในเนี่ยเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติด้วยนะครับที่ด้านล่างนะครับของตัวกันชนเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาด้วยนะครับดีไซน์ของด้านหน้ารวมๆแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยครับว่าตัวรถเนี่ยมีความโดดเด่นแล้วก็ล้ำสมัยมากๆนะครับที่ตัวฝากระโปรงนะครับจะมีส่วนที่นูนขึ้นมาแบบนี้ครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับที่ด้านบนของกระจกนะครับก็จะมีกล้องด้วยนะฮะซึ่งกล้องตรงนี้เนี่ยก็อยู่ในระบบความปลอดภัยหลายระบบของเจ้าคันนี้เลยนะฮะทำหน้าที่ในการจับวัตถุที่อยู่ทางด้านหน้านะครับด้านข้างนะครับจะเห็นถึงดีไซน์อันโดดเด่นนะครับหลังคาในรุ่น Sportback นี้นะครับก็จะเป็นทรงแบบ 5 ประตูนะครับช่วงหลังคาเนี่ยเขาจะเริ่มลาดลงบริเวณด้านท้ายนะครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ล้อแม็กที่เขาใช้กับรุ่นนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กสี two-tone ครับเขาจะเป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้แล้วก็ปัดหน้าด้วยสีเงินนะครับใช้เป็นยางของ Bridgestone นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็กเขาเนี่ย เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วครับรัดด้วยยาง 225 40 R18 ซึ่งซีรีส์ยางเนี่ยผมมองว่ากำลังเหมาะสมกับตัวล้อแม็กเลยนะฮะไม่ได้หนาจนเกินไปแล้วก็ไม่บางจนเกินไปด้วยนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบปรับและพับได้ด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับซึ่งไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยก็เป็นไฟแบบ LED ด้วยนะครับในส่วนของขอบกระจกนะครับก็จะเป็นสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับทั้ง 4 บานเลยนะครับรับเข้ากับชุดราวหลังคานะครับที่เป็นสีเงินด้านๆแบบนี้เหมือนกันนะครับประกอบกับชายด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเงินด้านๆแบบนี้นะครับก็เป็นโทนสีเดียวกับคิ้วแล้วก็ราวหลังคานะครับ มือเปิดประตูนะครับถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวของเราเนี่ยเราสามารถล็อกและปลดล็อกได้ด้วยการเอามือไปสัมผัสที่ปุ่มนี้เบาๆนะครับและเวลาเราจะเข้าไปนั่งภายในรถเนี่ยเราก็เปิดเข้าไปนั่งได้เลยนะครับเขาเป็นกุญแจแบบ keyless ด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านท้ายครับ สำหรับด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟแบบ Full LED ด้วยนะครับและเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับเขาจะเป็นไฟวิ่งซ้ายขวาแบบนี้ฮะวิ่งออกจากกันนะครับก็ถือว่าหรูหรามากๆนะครับและเกิดเราขับตามท้ายรถคันนี้ครับเราจะเห็นถึงแสงไฟนะครับลายเส้นข้างในเนี่ยจะเป็น3ขีดแบบนี้ครับก็ช่วยเสริมให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านล่างให้นะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3นะครับกระจกเป็นแบบไร้ฝ้ามีปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะครับและที่หลังคาเนี่ยก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับสำหรับท่อนะครับก็เป็นท่อคู่นะครับแต่ว่าท่อจริงเนี่ยจะมีเพียงแค่ฝั่งเดียวส่วนปลอกครอบท่อก็เป็นสีเงินแบบด้านๆครับการเปิดฝาท้ายนะครับเราก็สามารถเปิดได้หลากหลายช่องทางครับไม่ว่าเปิดจากตัวกุญแจรีโมทเปิดที่ภายในรถเปิดจากตัวฝาท้ายเองหรือแม้แต่การเปิดโดยใช้วิธีเท้าเตะไปใต้ท้องรถหรือว่า kick sensor ครับ เมื่อเปิดไปแล้วนะครับก็จะพบกับพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับหากเรายังไม่ได้พับเบาะด้านหลังเนี่ยก็จะมีพื้นที่อยู่ที่380 ลิตรเลยทีเดียวนะครับและถ้าเกิดเราพับเบาะไปแล้วเนี่ยก็จะได้พื้นที่มากถึง 1,200 ลิตรนะครับใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้นะครับหรือว่าจะเป็นทรงที่ยาวเข้าไปข้างในเนี่ยเราสามารถแทงเข้าไปถึงข้างในได้เลยนะครับก็ช่วยให้การขนสัมภาระเนี่ยทำได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและการปิดฝาท้ายครับก็สามารถปิดได้หลากหลายช่องทางเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะปิดจากรีโมทหรือว่าใช้วิธีกดที่ตัวฝาท้ายเอง ก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างครับว่าเขาให้ออปชันอะไรมาบ้าง สำหรับภายในนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนนะครับเบาะหลังเนี่ยอย่างที่ได้บอกไปครับว่าเบาะเขาสามารถพับได้นะครับซึ่งการพับของเขาเนี่ยก็ด้านหลังเนี่ยจะแยกออกเป็น3ส่วนเลยนะครับวิธีการพับเนี่ยถ้าเราอยากพับแค่ตรงกลาง เราก็ดึงแค่ตรงกลางครับนี่ก็จะเอื้อมมือล้วงเข้าไปหยิบของด้านหลังได้นะครับแต่ถ้าอยากพับฝั่งนี้ด้วยก็ พับแบบนี้ครับ นี่ก็สามารถพับได้เรียบไปเลยนะครับทำให้พื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยมีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเข้ามานั่งภายในรถแล้วนะครับก็เป็นเบาะที่นุ่มและนั่งสบายมากๆครับผมเป็นคนที่ขาค่อนข้างยาวนะครับนี่คือตำแหน่งที่ผมถอยมาจริงนะครับสำหรับเบาะหน้า ก็ยังมีพื้นที่ช่วงหัวเข่าอยู่พอสมควรนะครับและผมสูง 175 เซนติเมตรครับก็ยังมีพื้นที่ช่วงศีรษะเนี่ยอีกเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับนั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสบายนะครับนอกจากนี้นะครับที่ตรงกลางเนี่ยเขาก็ยังมีที่วางแขนขนาดใหญ่ด้วยนะครับเมื่อเราดึงมาแล้วนะครับก็จะอยู่ในองศาที่สวยงามแบบนี้เลยนะครับมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำให้อยู่ทั้งหมด2ช่องด้วยกันนะครับและนอกจากนี้นะครับเขาก็ยังมีแอร์มาให้ถึง2ช่องนะครับ ซ้ายขวานะฮะเราก็สามารถแยกกันได้เลยนะครับและแอร์ในรถคันนี้เนี่ยเขามีให้ถึง3โซนนะครับก็คือด้านหน้า2โซนด้านหลัง1โซนนะครับเราสามารถปรับความแรงของแอร์ได้ที่สกอร์ด้านล่างตรงนี้นะครับและที่ด้านล่างสุดเนี่ยก็จะมีช่องต่อ USB ที่เป็นหัว C ให้อยู่2ช่องด้วยกันนะครับก็คนที่นั่งโดยสารตอนหลังเนี่ยไม่ต้องแย่งกันครับแบ่งกันไปเลยครับคนละ1ช่อง มีกระเป๋าหลังเบาะฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้นะครับก็โดยรวมของการโดยสารตอนหลังเนี่ยผมว่าก็นั่งได้สบายอยู่นะครับแล้วก็ดีไซน์ของตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็เป็นดีไซน์ที่ล้ำสมัยอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมือจับของเขานะครับก็เป็นดีไซน์ที่สวยงามรวมไปถึงการเล่นโทนสีนะครับก็จะเป็นโทนสีเงินด้านๆแบบนี้นะฮะก็ช่วยเสริมให้ตัวรถแล้วก็ภายในเนี่ยมีความสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งครับในส่วนของเบาะตอนหน้านะครับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับและตัวเบาะของเขาเนี่ยยังเป็นดีไซน์ที่สปอร์ตนะครับเราสังเกตหัวหมอนครับหัวหมอนของเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อติดกันเลยนะครับก็มาในดีไซน์ของความสปอร์ตนะครับบริเวณช่วงหัวไหล่นะครับจะโอบกระชับตัวผู้ขับขี่ครับแล้วก็บริเวณปีกเบาะเนี่ยจะยื่นสูงขึ้นมานะฮะเพื่อบล็อกผู้ขับขี่ให้อยู่ในท่านั่งที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและการเดินด้ายเย็บของเขาเนี่ยเป็นการเดินด้ายเย็บที่ดูสวยงามนะครับโดยรวมของภายในผมว่าเป็นการออกแบบที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับด้านท้ายของพวงมาลัยเนี่ยก็จะตัดแบบนี้ครับ มีปุ่ม multifunction นะครับสำหรับควบคุมจอเครื่องเล่นตรงกลางแล้วก็จอเรือนไมล์นะครับและมีแป้น Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยด้วยนะครับในการเล่นเกียร์บวกลบนะครับ แล้วก็เรายังสามารถตั้ง Cruise Control ได้ที่ก้านฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับจอเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นจอที่สวยงามมากครับแล้วก็บอกค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถฟอนต์ของเขาเนี่ยก็เป็นฟอนต์ที่ดูทันสมัยนะครับเป็นฟอนต์ที่ไม่แก่นะฮะแล้วก็คมชัดมากๆครับ ในส่วนของจอกลางนะครับก็เป็นจอขนาดใหญ่ถึง 10.1 นิ้วนะครับแล้วก็ช่องแอร์ของเขาเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดูสวยงามล้ำสมัยครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นช่องแอร์2ช่องแบบนี้นะฮะเป็นทรงที่เป็น built-in เข้ากับตัวชุดคอนโซลเลยนะครับส่วนตรงที่นั่งผู้ขับขี่นะครับจะเป็นช่องแอร์ที่ยกสูงขึ้นมานะครับฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับเวลาเรามองไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดูสวยงามลงตัวนะครับถัดลงมาจากช่องแอร์นะครับก็จะเป็นชุดแอร์แบบออโต้นะครับซึ่งเป็นแบบ3โซนนะครับด้านหน้า2โซนด้านหลังอีก1โซนนะครับปุ่มต่างๆของเขาเนี่ยเป็นปุ่มที่ดูทันสมัยนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆครับเวลาเราจะกดปุ่มเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับหรือว่าปุ่มปิด traction control ปุ่มปิด auto start stop นะครับอยู่ในระดับที่ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ มีช่องสำหรับวางโทรศัพท์ด้วยนะครับหรือว่าวางกุญแจวางกระเป๋าเงินก็วางได้นะครับเป็นช่องขนาดใหญ่พอสมควรครับและยังมีช่องสำหรับต่อ USB ที่เป็น Type C อยู่ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกันนะครับถัดลงมาด้านล่างอีกครับก็จะเป็นชุดคอนโซลเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์เนี่ยผมว่าเป็นดีไซน์ที่ดูสวยงามมากๆครับนี่ฮะคือเกียร์ของเขานะครับเขาจะยื่นมาแค่นี้เองเป็นเหมือนสวิตช์นะครับเวลาใช้งานก็ง่ายมากครับ นี่เราแค่ดันแบบนี้เอง นะฮะเป็นการออกแบบที่ดูล้ำสมัยมากๆครับและที่ล้ำสมัยไปมากกว่านั้นนะครับก็คือด้านซ้ายของเกียร์ครับจะเห็นเป็นปุ่มแบบนี้นะครับซึ่งปุ่มตรงนี้เนี่ยเวลาใช้งานนะฮะใช้มือทัชเบาๆนะครับแล้วก็สไลด์ไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะฮะในการเปิดปิดเสียง นะครับและปุ่มที่อยู่ทางฝั่งขวานะครับก็คือปุ่มสำหรับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะฮะถัดลงมาด้านล่างครับจะเป็นเบรกมือนะครับซึ่งเบรกมือของเขาเนี่ยก็เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าด้วยนะครับมีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องด้วยกันนะครับและยังมีกล่องแบบนี้ด้วยนะฮะ เป็นของทาง Audi เองเลยนะครับ นี่เปิดมาก็จะเป็นด้านในแบบนี้ นะครับ สวยงามนะฮะแล้วก็ยังมีช่องสำหรับจุดบุหรี่นะครับเป็นแบบจุดบุหรี่จริงๆเลยนะอันนี้คือเราสามารถกดแล้วก็จุดบุหรี่ได้เลยกระจกที่มองไปด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบตัดแสงออโต้ด้วยนะครับแล้วก็ไฟภายในห้องโดยสารเนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED แสงสีขาวนะครับซึ่งก็ดูสวยงามล้ำสมัยที่บังแดดฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเขาเนี่ยก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับและเมื่อเราเปิดไปแล้วเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างด้วยนะครับสำหรับภายในก็เป็นประมาณนี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,395 ซีซีหรือว่า 1.4 ลิตรนะครับพ่วงด้วยเทอร์โบนะครับเขาสามารถผลิตแรงม้าได้สูงสุดถึง 150 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับในส่วนของแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรครับส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 จังหวะนะครับซึ่งเป็นเกียร์ลูกใหม่ของทาง Audi ด้วยนะครับจาก 0 ถึง 100 นะครับเขาใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 8.4 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ top speed ที่เขาสามารถทำได้เนี่ยอยู่ที่ 224 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็ถือว่าพละกำลังของเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสรุปโดยรวมนะครับ Audi A3 Sportback 35 TFSI S-Line คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ต้องการรถ Sportback หลังคาท้ายลาดแบบนี้นะครับรูปทรง 5 ประตูพร้อมกับความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะครับในเรื่องของออปชันต่างๆที่เขามีให้เนี่ยผมว่าก็เป็นออปชันที่ครอบคลุมการใช้งานนะครับได้ดีไซน์ที่ดูสวยงามล้ำสมัยนะครับในราคาค่าตัว 2,399,000 บาทครับ และถ้าหากท่านใดสนใจนะครับก็สามารถรับชมตัวจริงได้ที่งาน Motor Expo นะครับที่เขาจะจัดขึ้นวันที่ 1-12 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับหรือว่าเข้ามารับชมตัวจริงได้ที่โชว์รูม Audi ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ครับ Autospinn ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ